โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Anime Multiverse นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ trick แล้วก็ไกด์สำหรับเล่นเจ้าเกมเนี่ยในทุกๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นหรือการทำของการฟาร์มยังไงให้คุ้มแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ แล้วก็ผมได้ลองในหลาย ๆ อย่าง ก็อยากจะแชร์ trick ต่าง ๆ ของผมนะครับ ให้กับทุกคนได้รับรู้กัน โอเค ถ้าใครอยากดูกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วย Let's go โอเคครับ ก็ในไกด์ตัวเนี้ยผมจะแบ่งเป็น 3 ช่วงหลักๆนะครับ ก็เป็นช่วงเริ่มต้น ช่วงพัฒนา skill ของเรา แล้วก็เป็นช่วง End Game Content เนาะ ซึ่งในการที่เราจะมาเริ่มต้นเกมเนี่ย อย่างแรกนะครับ วิธีแรกเลยเราก็ต้องมาใส่โค้ดกันก่อน โค้ดนี่เราก็จะหาจากพวกตามเว็บเนาะที่มันมีให้ใส่อะพิมพ์ว่า Anime Multiverse Code มันก็จะมีมาให้เราใส่นะครับ หน้าตามก็จะมีประมาณนี้ เราก็ใส่ไปเนาะ แล้วเราก็จะมีเพชรพวก trade น้ำยาต่างๆ ในการฟาร์มให้เร็วยิ่งขึ้น ต่อมาเนี่ยเราจะมาสุ่มกัน ซึ่งการสุ่มเนี่ยเราก็ผมจะไม่ fix ช่วงเริ่มต้นนะว่าจะต้องสุ่มให้มันออก mythic เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ถึงขั้นการันตีนะครับ แต่ก็แนะนำให้สุ่มเพื่อเอาอยู่เบื้องต้นมันโอเคอะมาเล่นในช่วงเริ่มต้นก่อน แต่ถ้าใครอยากสุ่มให้ออก mythic เนี่ยก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ซึ่ง skill ที่แนะนำในการเริ่มต้น 5 อันเนี่ยก็จะมีตัวของกิวของคิซารุแล้วก็ตัวของกิลกาเมสตัวของหนวดขาวนะครับที่เป็นแบบผลสั่นไหวอะแล้วก็ดาบของแอสตาแล้วก็ฮาคิราชันนะครับ ซึ่งกิลแรกเนี่ยมันจะดีที่ AOE แล้วก็มี CC นะครับกิลที่2เนี่ยมันจะดีตรงที่ AOE แล้วก็มี damage กิลที่3เนี่ยมันจะดีในการเจาะเกราะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะหรือโล่เนี่ยมันก็จะเจาะให้ทั้ง 2 อย่างเลยเนาะดีทั้ง 2 อันเลย แต่ว่าข้อเสียคือฮิตเดียว แล้วก็ดาบของแอสตาเนี่ยมันจะดีในด้านการตีบอสนะครับ หรือตีพวก sub boss เพราะว่า skill มันจะมีติด debuff ที่ทำให้แบบเราทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้ามันติด debuff อยู่ แล้วก็ฮาคิราชันจะดีในด้าน damage เลยนะ เพราะว่า damage มันเยอะมากๆเลย โอเค ต่อมานะครับ เมื่อเราสุ่มอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเล่นกัน ซึ่งช่วงเล่นเนี่ยผมจะให้ทุกคนไปทำการเล่นเพื่อปลดด่านก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะไปสุ่ม relic ที่มันดีกว่านี้ได้ครับ ดียิ่งขึ้นไปอ่ะ ต้องอธิบายก่อนว่า relic ที่ไม่ได้ติด shiny อะนะ ไออันสีทองอ่ะมันจะไม่ดีเท่ากับอันสีน้ำเงินของ relic ในด่านที่ 2 นี่แหละคือเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกว่าให้เก็บเงินเพื่อปลดด่านแล้วก็ไปสุ่ม relic ไม่ต้องรอได้ relic ที่เป็น shiny ก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้อยากรีบทำ charm ขนาดนั้น โอเค ต่อมาเมื่อเราเล่นได้สักระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เริ่มมี damage อะไรประมาณนึงก็มาลง tower เพื่อปลดตัวของช่องใส่ skill ช่องที่ 3 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะปลดตอนที่เราลง Infinity Castle ด่านที่ 25 นะ ถ้าจำไม่ผิดต้องลองไปดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมต้องขอโทษด้วย แล้วก็ต่อมาเนี่ย เมื่อเราปลด skill อะไรเรียบร้อยแล้วใน tower ลืมบอกใน tower เนี่ย มันจะแบ่งของรางวัลเป็น 3 อย่างนะครับ มีเพชร มี stat reroll แล้วก็มี trade นะครับ มันก็จะได้ในทุกๆ ครั้งที่เราผ่านด่านที่ 5 และก็ด่านที่ 10 นะครับ ส่วนด่านที่ 1 ถึง 4 กับด่านที่ 6 ถึง 9 เนี่ย จะได้เป็นเพชรธรรมดาในส่วนของ Infinity Castle แล้วก็ต่อมาดูกันที่ raid นะครับ ใน raid เนี่ย มันก็จะมีอยู่หลาย ๆ โหมดนะครับ แบ่งคร่าวๆเป็น 3 โหมดละกัน โหมดแรกจะเป็นตัวของตัวฟาร์มพวก EXP Off เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในเกม ให้ดูอีกทีหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาที่ตรง Tower ก่อนผมจะให้ดูรางวัลที่ผมได้บอกไปนี่นะครับ รางวัลเนี่ย อย่างที่บอก 1-4 ก็จะเป็น gem นะครับ ส่วนชั้นที่ 5 จะเป็น Stat Cube แล้วก็ 6-9 จะเป็น gem แล้วก็ชั้นที่ 10 จะเป็นพวก Trade Shard กับ Stat Cube เหมือนกัน แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกชั้นนะครับ แล้วก็ใน raid อย่างที่ผมได้บอกไปมันจะมีพวกตัวด่านคร่าวๆ3ด่านนะครับ ด่านแรกจะเป็น raid ธรรมดาเนี่ย มันจะให้พวก EXP กับ gem ซะส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นด่านไททันด่านสุดท้ายที่จะได้พลังไททันชิปมานะครับ แล้วก็อัตรา rate จะเพิ่มขึ้นถ้าเราเล่นโหมด hard จะเปลี่ยนจาก 0.75 เป็น 1%แล้วก็ใน Namek Invasion นะครับ จะเป็นพวกฟาร์มเพชรกับ trade แล้วก็ Stat Cube นี่นะครับผม จะได้ในทุกๆ 5 ชั้นนะ ซึ่งถ้าเราเล่นถึงชั้น 4 แล้วเราข้ามแบบออกมา มันก็จะไม่ปลดด่านที่ 5 นะครับ เราต้องเล่นแบบทีละ checkpoint มันถึงจะได้นะครับ แล้วก็จะมี challenge ที่มีโอกาสให้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ challenge เนี่ยมันจะมีโอกาสให้ทั้งพวกคริสตัลที่เอาไว้ทำการ EVO แล้วก็พวก stat cube trade แล้วก็น้ำยานะครับ น้ำยามันจะมีอยู่ 3 อย่างครับ เป็น boost coin boost สุ่มหา relic แล้วก็ boost energy นะครับ boost energy ก็จะช่วยให้เราฟาร์มตรงนี้เร็วขึ้นนะครับ ตรงพลังของเราเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของ raid นะ ในตอนนี้ โอเค กลับไปหน้าเมื่อกี้ โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ย เราฟาร์ม raid เราเอาแค่ EXP ก่อนนะ เพื่อที่จะเอามาอัพ skill ให้มันผ่านเนื้อเรื่องได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ หน้าตาของ EXP ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยให้เรามารับ quest นะครับ ที่เราได้ทำไปแบบในเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Daily Quest หรือ Weekly Milestone ก็จะเป็นพวกสุ่มได้ Relic ที่เราไม่เคยได้ แล้วก็กำจัดพวกมอนที่เราไม่เคยฆ่ามันนะครับ ส่วนใน World เนี่ยมันก็จะเป็นพวกของกำจัดให้ครบ 25 ตัว ส่วนถ้าเป็นบอสก็จะต้องกำจัด 5 ตัวนะครับ มันก็จะให้พวก trade shard แล้วก็ stat cube มา ซึ่งแรก ๆ มันจะแจกเยอะนะ แต่เราก็ต้องตัดสินใจดีๆ ในการใช้มัน ผมแนะนำอย่าเพิ่งรีบใช้แบบได้มา 5 อันแล้วรีบสุ่มอะไรเงี้ย เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยที่เราเก็บ quest หรือทำมาทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย เพื่อที่เราจะเก็บเพชรให้ได้ประมาณ 12,500 เพชรนะครับ หรือ 12,500 gem เพื่อที่เราจะเอามาการันตี mythic อีกอันหนึ่งนะครับ วิธีสุ่มเราก็จะสุ่มให้มันแค่พอดีช่องเนาะไม่ต้องไปรีบสุ่มแบบหลาย ๆ อัน มันจะทำให้เราเสียเวลาในการเร่ง damage ของเรานะครับ แทนที่เราจะเอาเวลาไปทำ damage ให้มันมากขึ้น เราต้องมานั่งทำเก็บเพชรอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลายิ่งขึ้นนะครับ ก็เมื่อเราสุ่มได้แล้วเนี่ย เราก็มาถึงขั้นตอนต่อมาก็คือทำ charm เพื่อ boost damage ตัวเองนะครับทำ charm เพื่ออะไรนะครับ ไม่ได้เอามากินข้าวหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ charm ในที่นี้เนี่ยมันทำงานคล้ายๆกับ rune นะครับผม ซึ่ง rune เนี่ยจะแบ่งเป็น 5 rune นะครับ เป็น rune สีแดงก็คือ crimson แล้วก็ขาว rune pearl สีทองก็จะเป็น rune gold แล้วก็สีน้ำเงินเป็น lapis แล้วก็สีม่วง amethyst นะครับ ซึ่งแต่ละ rune เนี่ยมันจะให้ stat หรือ status ที่ต่างกัน เดี๋ยวผมพาไปดูในเกม โอเค เรามาถึงหน้า charm แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันจะมอบ status ที่แบ่งเป็น tier นะครับ ซึ่งการปลด tier แต่ละขั้นก็ต้องทำพวกหาของมาเพื่อที่จะอัปเกรดขั้นมันนะเนาะ charm สีแดงเนี่ยมันจะให้เป็นเกี่ยวกับ damage ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีช่องที่2เนี่ยที่ให้เป็น boost coin 8% Amethyst นะครับ มันก็จะให้พวก critical นะครับ แล้วก็พวก damage over time อะไรประมาณนี้ สีน้ำเงินก็จะเป็นสายเจาะเกราะนะครับ เช่นบวกค่า 10%เจาะเกราะพวกวิ่ง แล้วก็ตีตัวที่เกราะแตกนะครับ เพิ่มขึ้น 25%สีขาวก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก movement speed แล้วก็ energy แล้วก็ damage over time แล้วก็ cooldown สีทองก็จะเป็นเกี่ยวกับฟาร์มนะ ก็จะได้เพิ่มค่า energy 12%แล้วก็ได้ coin 12% energy แล้วก็ coin เหมือนกัน ประมาณนี้ ซึ่งผมจะแนะนำแบ่งออกมาเป็น 2 สายนะครับ คุณผู้ชมอยากทำจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งนี่นะครับ ผมก็จะแบ่งสายไว้ให้แล้วเนาะ ถ้าสายฟาร์มเนี่ยเราจะเล่นสีแดงแล้วก็ขาวแล้วก็ทอง ส่วนสาย damage เนี่ยเราจะเล่นสีแดงม่วงแล้วก็น้ำเงินนะครับ สีแดงเนี่ยเอ้ยสาย damage เนี่ยเราจะเน้นเอาไปเล่นในส่วนของพวก raid พวกอะไรอย่างงี้นะครับ มันจะทำ damage ได้เยอะมากๆ ส่วนฟาร์มเนี่ยเราจะใช้ในตอนที่ Energy ของเรายังไม่ตัน เราก็ใช้สีทองไปก็ได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ใช้สายฟาร์มไปก็ได้ แล้วก็มาที่ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือส่วนของการที่เราจะจบ story นะครับ หรือเนื้อหาเริ่มต้นของเราเนี่ย เราก็เล่นไปแล้วก็เก็บรางวัลไป เก็บพวก milestone กับรางวัลใน world ให้ครบให้หมดนะครับ แล้วก็มานั่งปั้น relic ให้เต็มทุกอันให้ถึง tier 5นะครับ ประมาณนั้น เราก็จะจบเนื้อหาในส่วนของเริ่มต้นนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยผมจะมาพูดถึงเนื้อหาในส่วนของการพัฒนาตัวละครของเราหรือ skill ของเรานั่นเอง เริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำให้สุ่ม skill ที่ติด meta นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราไปลงดันแล้วมี skill ที่กดใช้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้น อย่างแรกนะครับ skill ที่แนะนำให้หาก็คืออาคีจักรพรรดินะครับอาคีมันก็จะดีที่ damage ของมัน ส่วนไอ Heavenly Spear เนี่ยผมไม่เคยได้นะครับ แล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นคนใช้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ ส่วนไททันเพื่อนผมมีแล้ว ซึ่ง damage มันแรงมากๆ แต่น่าจะประมาณฮิตเดียวนะครับ แล้วก็ตัวของกิวโกโจนะครับ จะมี damage ที่แรงแต่ cooldown นาน แล้วก็มีพวก CC ที่เป็นการ slow ตัวของกิวกิลกาเมสก็จะ AOE แล้วก็มี damage นะครับ ตัวสกิลของคิซารุหรือ Light Shower นะครับ ก็จะเป็นตัวของ AOE ที่เยอะนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม boost damage CC ด้วยนะ แล้วก็อย่างหนวดขาวที่บอกไปเป็นเจาะเกราะทั้งเกราะแล้วก็โล่เลย โอเค หลังจากที่เราได้สุ่มสกิลตามหาสกิลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาอยู่ในส่วนที่เป็นการเพิ่มค่า stat ของสกิลนะครับ ซึ่งค่า stat ของสกิลเนี่ยเราเพิ่มไปใช่ไหม มันจะบวกเยอะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่บวกเยอะกว่าการเพิ่มค่า stat ก็คือการที่เราไปอัพเวลนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกอันที่แล้วก็คืออันนี้ลง raid เพื่อที่จะไปเอา EXP มาอัพ อันเนี้ยจะให้พวก damage ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าในส่วนของ stat potential เนี่ยมันก็จะให้ damage เหมือนกัน แต่ว่ามันจะให้เป็น 3 อันนะครับ ซึ่งอันแรกก็จะเป็นในส่วนของ damage ธรรมดาปกติเลย แล้วก็อันที่ 2 จะเป็น cooldown อันที่ 3 จะเป็นการ อยู่ที่เบรกเกราะได้มากขึ้นนะครับ ยิ่งติด tier ที่เยอะขึ้นมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการเบรกเกราะที่เยอะขึ้นเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็น trait นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าปั้นยากที่สุดละมั้ง เท่าที่ผมคิดนะ เพราะว่าการที่เราจะปั้นให้มันออกสีรุ้งเนี่ย และให้มันตรงสายกับสกิลเราเนี่ยมันยากมากๆนะครับ อย่างเช่นเราเล่นสกิลนี้ แต่เราดันไปได้อันนี้เหมือนผมเนี่ย มันเพิ่มคีย์เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แนะนำถ้าคุ้มน่าจะต้องเป็นพวกแชมเปี้ยน หรือไม่ก็เป็นตัวของเอเชเรียลนะครับ มันจะ boost damage แล้วก็ลดค่า cooldown ลงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ EVO ตัวละคร การ EVO ตัวละครเนี่ย เราก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 อย่างนะครับ EVO ตัวละครปกติ แล้วก็ไม่ใช่ EVO ตัวละครสิ การ EVO ตัวสกิลของเรา การที่เราจะไปหาไอ้เพชรที่จะมา EVO สกิลเนี่ย เราก็ต้องไปลง Challenge ใช่ไหม แล้วก็มาหาคริสตัลพวกนี้ในการไป EVO สกิลของเรา ซึ่งการ EVO สกิลของเราเนี่ย มันจะบวก 25 Attack Damage ให้กับสกิลของเรา แล้วก็กด Passive ของสกิลนั้นๆ แต่ว่าสกิลระดับ Mythic ที่ไม่มี EVO ก็คือสกิลของโกโจ ก็คืออันนี้นั่นเอง เป็นอันเดียวที่ไม่มีนะครับ แล้วก็การ Ascension ผมได้ลืมบอกไปในหน้าที่แล้วนะครับ ว่านี่ผมลืมบอกไปเลย ก็คือระหว่างที่เราเล่นเนื้อเรื่องอะไรประมาณพวกนี้แล้วเนี่ย ให้เราเดินมาอัพค่า Ascension ด้วย เพราะว่ามันจะมีตันนะครับ ซึ่งการ Ascension เนี่ยดียังไงก็คือมันจะบวก Damage 35%แล้วก็ให้เพชรให้ trait แล้วก็ Mana Regen นะครับ เราก็ต้องนั่งเช็คดีๆ ไม่ใช่ปล่อยฟาร์มแบบทิ้งค้างเอาไว้อย่างนั้นนะครับมันก็จะเสียเวลานิดนึง โอเค กลับมาในส่วนของตรงนี้ก็คือ Sacrifice นะครับ Sacrifice เนี่ยมันจะเป็นการที่เราเหมือน Rebirth นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มค่าต่อยอะไรเพิ่มขึ้นหรอก แต่สิ่งที่มันได้จากการ Rebirth เนี่ยคือพวกของรางวัล เช่นเพชร แล้วก็ trait แล้วก็ของที่เอาไป Evo เดี๋ยวผมไปดูอันด้านล่างก่อนในเกมว่ามันคืออะไร อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่มันให้ก็คือเป็นคริสตัลก็ส่วนใหญ่นะคริสตัลหมดเลยประมาณนี้ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ ถ้าเรามีสกิลที่เราอยากได้อยู่แล้ว ถ้าเราจะมานั่งเอาแค่ trait กับคริสตัลเนี่ย ผมว่าเอาเวลาไปลงดัน ลง challenge หาดีกว่า แต่ถ้าเพชรเนี่ยค่อยว่าไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเพชรหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มฟาร์มได้ยากแล้วถ้าเราไม่ได้ลงพวกของ Invention นะครับ แล้วก็ตัวของ raid ปกติก็จะหาได้ยากขึ้นกว่าตอนเริ่มต้น โอเคกลับมาที่ trait นิดนึงนะครับ ซึ่ง trait ผมลืมบอกไปอีกอย่างว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปว่าสกิลไหนเหมาะกับ trait ไหนนะครับ แต่ให้รู้คร่าวๆว่าถ้าเราได้ trait รุ้งเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนออกนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าก็ไม่น่าจะมีใครเปลี่ยนออกอยู่แล้ว โอเค พอทุกคนทำหมดประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะจบช่วงพัฒนาตัวละครเนาะซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราจบช่วงนี้แล้วนะครับ ผมจะให้เป้าหมายก็คือเรามีสกิลครบ 5 ช่อง แล้วก็มีสกิล mythic ทั้งหมด 5 ช่อง เราใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี trait ซักที่เป็นสีรุ้งสัก 1-2 อันนะครับ แล้วก็ปั้นพวกเวลสกิลครบ 50 อะไรประมาณนี้ ให้ตัน 50 เราก็จะจบช่วงพัฒนาตัวละครนะครับ ต่อมาจะเป็นช่วง End Game Content End Game Content เนี่ย มันจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าคนที่เล่นมาถึงช่วง End Game Content ได้นี่ก็คือแบบใจรักในเกมนี้มากนะครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแค่การหาสกิลที่เราอยากได้เฉยๆนะครับ แล้วก็มีการสุ่มพวก trait ปั้น trait ให้มันตรงสายมากยิ่งขึ้น แล้วก็พวกการเล่นอีเวนท์ที่กำลังจะมานะครับ ซึ่งถ้าคลิปนี้ได้ลงก่อนที่อีเวนต์มาเนี่ยก็นั่นแหละก็ลงก่อนแต่ถ้าลงหลังมันก็จะมีอีเวนต์นี้แหละที่มาก็คือคริสต์มาสอีเวนต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเริ่มพูดตั้งแต่การหาสกิลอันแรกก่อน พอเริ่มต้น End Game มาเนี่ยสิ่งแรกนะครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนแต่ก่อนแล้ว เราก็แค่หาสกิลที่เราอยากได้ ซึ่งผมขอแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ Titan Chip หรือสกิลระดับพวก Secret ที่มันหายากๆอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งมันก็หาง่ายในบางคนแหละ แต่ในบางคนดวงไม่ดีก็จะหายากนิดหน่อย หาได้จาก raid อย่างที่บอกไปนะครับ raid Titan โหมด normal กับโหมด hard ต่อมาก็จะเป็นสกิลอีกแบบหนึ่งที่เป็นสกิลกากนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นเจ้าตัวสกิลของ Ackerman นะครับ สกิลนี้จะติด เอ้ย จะไม่ติด tier เลยดีกว่า เรียกว่าไม่ติด tier ในอันไหนเลยไม่ว่าจะเป็น raid หรือ story นะครับ เพราะว่าสกิลมันใช้ยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะโง่ไปหน่อย แต่เมื่อมันมีเจ้าตัว trait ที่ชื่อว่า Precision นะครับ มันจะไม่โง่อีกต่อไปเลย แล้วก็ได้รับการ evo เนี่ย ผมจะเรียกได้ว่ามันเป็นสกิลที่ติด tier meta เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าสกิลตัวเนี้ยเป็นสกิลเดียวที่มันให้ critical แล้วก็โอกาสคริมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่เราสุ่มออกมาได้เลย ผมจะพาไปดูกัน อันนี้ก็คือสกิลของผมนะครับ อันนี้ก็คือ trait ที่ผมได้บอกไป Precision นะครับ มันจะบวกอัตราคริ 45% แล้วก็ damage คริ 2.15 นะครับ มาดูที่สกิลที่ผมบอกไปก็คือสกิลนี้เห็นไหมว่ามันไม่ได้ติด trait ที่เป็นตัว Precision ที่ให้ติดคริเลยนะ แต่ว่ามันมี Critical เริ่มต้นมา ซึ่งสกิลอื่นไม่มีเลยนะครับ แล้วอย่างที่ผมได้บอกไปถ้ามันได้บวกกับ trait ตัวนี้เนี่ย โอกาสคริของมันก็จะเป็น 65% damage คริมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่าประมาณ 4 กับ 5 เท่านะครับ และถ้าเราได้ไปใส่ตัว trait ที่เป็นโอกาสคริ damage อะเอ้ยไม่ใช่ตัว trait สิ เป็นตัว charm ที่บวกพวกคริ damage เห็นไหมบวกคริ damage เหมือนกัน ประมาณนี้มันก็จะแรงกว่าเดิมขึ้นมากๆเลยจาก 4 กว่าเท่าเนี่ยมันก็จะเป็น 5 เท่าเลย แล้วเมื่อมันมาผสมปนเปรวมกับการที่เราได้ Evo Skill เนี่ยหลังจากที่เราโค่นศัตรู 15 ตัวไปภายในระยะเวลา 25 วิได้ มันจะลด cooldown 75% แล้วก็เพิ่มอัตราคี 25 พอมันรวมกับแอนเก่าก็จะเป็นประมาณ 90 นะครับ ใช่ อัตราคี 90% damage ที่คูณเข้าไปอีก ผมเลยมองว่ามันเป็น skill ที่เยี่ยมยอดนะครับ ถ้าเรามีเวลาได้ปั้นให้มันตรงสายนิดนึง โอเค ต่อมาก็จะเป็นการสุ่ม trait ให้ตรงกับ skill นะครับ trait เนี่ยมันจะเหมาะกับ skill แค่บาง skill นะครับ เช่น skill ของกิลกาเมสมันจะเน้นไปที่การ cooldown นิดนึงแล้วก็ damage นะครับผม หรือ skill ที่เป็นสายเผาแบบติดเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย ก็จะเหมาะกับตัวที่ทำให้ boost damage over time นะครับ เช่น Shatter ประมาณนั้น ต่อมาก็จะมาถึงสิ่งสุดท้ายที่ผมได้บอกไปก็คืออีเวนท์ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าเราอาจจะไม่ต้องซื้อ VIP ก็ได้นะ น่าจะเล่นจาก Challenge แล้วกด VIP ได้เลย แล้วก็มีให้ซื้อ trait shard ด้วย น่าจะสนุกมากกว่านี้ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับไกด์ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ ก็ใครที่มีอะไรที่อยากจะแชร์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งอะไรที่ผมได้บอกผิดไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานเหมือนกัน ไม่ถึง1สัปดาห์ ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ